Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS ในห้วงความขัดแย้งทางการเมืองตลอดหลายปีมานี้ ศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นสมการที่เข้ามาเป็นตัวแปรในเหตุการณ์สำคัญของการเมืองไทยหลายครั้ง หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญคือผู้ชี้เป็นชี้ตาย และมีนายกรัฐมนตรีถึง2คนที่ต้องกระเด็นตกเก้าอี้มาแล้วจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คนแรกคือนายสมัครสุนทรเวช นายกรัฐมนตรีคนที่ 25 ของประเทศไทย กรณีของสมัครสืบเนื่องมาจากกรณีประธานวุฒิสภาส่งความเห็นของสมาชิกวุฒิสภาและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2558 มาตรา 267 ประกอบมาตรา 182 วงเล็บ 7 เนื่องจากรับเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ของรายการชิมไปบ่นไปและยกโขยง 6 โมงเช้า ก่อนที่ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติเป็นเอกฉันท์ 9-0 เสียง เห็นว่าสมัครกระทำต้องห้ามขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 267 เรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีจึงทำให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของสมัครสิ้นสุดลง แต่ให้คณะรัฐมนตรีรักษาการไปจนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คนที่สองคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ 28 ของประเทศไทย เนื่องจากนายไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกวุฒิสภาขณะนั้นร้องขอให้ศาลพิจารณาว่าสถานภาพความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งขณะนั้นทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 มาตรา 182 วงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 268 กรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ 9-0 ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ใช้สถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมีผลให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงรวมถึงรัฐมนตรีในขณะนั้นจำนวน 9 คนที่ร่วมมีมติดังกล่าวให้พ้นตำแหน่ง เพราะถือว่ามีส่วนร่วมในการก้าวก่ายแทรกแซงการโยกย้ายข้าราชการหลังความเป็นรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์สิ้นสุดลง นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในขณะนั้น เข้ามาทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี จวบจนกระทั่งถูกรัฐประหารในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557และผู้นำรัฐประหารในวันดังกล่าว ชื่อบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ที่วันนี้กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรี และชีวิตทางการเมืองกำลังอยู่ในมือศาลรัฐธรรมนูญเช่นกัน หากเป็นสถานการณ์ก่อนหน้านี้ บางคนอาจเชื่อว่าบิ๊กตู่จะฝ่าด่านศาลรัฐธรรมนูญไปได้แบบสบาย เพราะรอดมาได้หลายครั้ง ไม่ว่าเป็นกรณีที่มีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความประเด็นเรื่องการถวายสัตย์ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก่อนที่ศาลจะมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องหรือกรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของบิ๊กตู่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญหรือในประเด็นพักอาศัยในบ้านพักราชการทหารหรือบ้านพักหลวงทั้งที่เกษียณอายุไป6ปีแล้วก่อนมีมติเอกฉันท์ออกมาว่าไม่ขาดคุณสมบัติขณะที่ครั้งนี้แม้บางฝ่ายจะยังเชื่อว่าบิ๊กตู่จะผ่านไปได้อีกรอบแม้จะมีแรงกดดันที่รุนแรงเหมือนกรณีบ้านพักหลวงก็ตามหากแต่สถานการณ์ปัจจุบันต่างจากวันนั้นพอสมควรโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าไม่เหมือนเดิมในห้วงไม่กี่ปีหลังในทางการเมืองทราบกันดีว่าบิ๊กป้อมเป็นผู้มีบารมีทั้งนอกและในรัฐบาลและตั้งแต่ยุคคสช.เป็นต้นมาถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับการเลือกบุคคลเข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆเมื่อความสัมพันธ์ของสองพี่น้องไม่ได้สนิทใจเหมือนแต่ก่อนความไม่แน่นอนทางการเมืองจึงเกิดขึ้นเป็นระยะระยะไม่ว่าทั้งในและนอกสภาขณะเดียวกันแม้นักกฎหมายฝ่ายรัฐบาลจะมั่นใจในข้อกฎหมายว่าบิ๊กตู่จะไม่พ้นจากตำแหน่งในประเด็นวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีแต่สถานการณ์วันนี้อาจคำนึงถึงหลักนิติศาสตร์เพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องมองไปในมิติของหลักรัฐศาสตร์ด้วยกระแสแอนตี้เบื่อหน่ายบิ๊กตู่ค่อนข้างแรงต่อให้รอดจากตรงนี้ไปได้แต่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งระลอกใหม่จากฝ่ายที่ต่อต้านด้อยค่าการเลือกตั้งด้อยค่ากติกาจนนำไปสู่การไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งหรือรัฐบาลในอนาคต สัญญาณที่เห็นได้ชัดคือการออกมากดดันให้บิ๊กตู่ลาออกเพื่อแสดงสปิริต สร้างวาทกรรมนายกเถื่อน เพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ยอมรับแม้คำวินิจฉัยจะออกมาแบบไหนก็ตาม ยิ่งล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องฝ่ายค้านให้วินิจฉัยปม 8 ปีนายก และมีมติให้บิ๊กตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน การเมืองตอนนี้อะไรจึงเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอน การเมืองวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ